สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับหม่ามี๊อีกแล้วนะคะ ในช่อง Supertsuki ค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันในเกม Genshin Impact ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะหม่ามี๊ก็จะไปทำกิจกรรมนะคะที่มาใหม่นั่นก็คือเอ่อร้านสินค้าหายากนะคะ ซึ่งเราจะต้องไปเทรดแลกของกับชายแปลกหน้านะคะ วันนี้นะคะเราไปดูกันว่าเขาต้องการอะไรนะคะ เป็นวันที่สี่ของเราแล้วค่ะ ไปดูกันเลยค่ะทุกคน
Dandelions? Of course they're flowers.
สิ่งที่เขาต้องการวันนี้ก็คือแครอทนะคะ แล้วก็มีเอ่อต้นต้นเขียวๆนี่ต้นอะไรเอ่ย แล้วก็เอ่อมีเนื้อสัตว์เนี่ยนะคะ ซึ่ง raw meat เนี่ยหม่ามี๊ไม่มีเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปหาก่อนนะคะ แล้วก็มาเทรดแลกกับเขาใหม่ค่ะ
Happen again?
Have you heard? The rite of parting.
หลังจากที่ไปหา raw meat มานะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปแลกกับชายแปลกหน้าเมื่อสักครู่นี้นะคะ
Mondstadt welcomes you.
ก็คือตอนนี้หม่ามี๊มีของที่เขาต้องการครบแล้วนะคะ ก็สามารถกดแลกได้เลยค่ะ เรามาดูวันต่อไปกันเลยค่ะ วันสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเขาต้องการอะไรแล้วเราก็ไปเทรดเหมือนเดิมนะคะ รอบนี้นะคะ เราก็จะได้กล่องของขวัญพิเศษด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าจะได้อะไร
What I'll make we grew up together after all.
สิ่งที่เขาต้องการวันนี้ก็คือ หัวไชเท้าลูกโอ๊กแล้วก็น่องไก่นะคะ ซึ่งหม่ามี๊ก็มีครบแล้วก็กดแลกได้เลยค่ะทุกคน ก็ได้เพชรเพิ่มมาอีก สี่สิบ เพชรนะคะ เมื่อทำการแลกเทรดกันครบ ห้า ครั้งแล้วนะคะ ก็จะได้กล่องมหัศจรรย์ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าในกล่องมหัศจรรย์เราจะได้อะไรกันบ้าง นี่นะคะเพชรหนึ่งร้อยเม็ดเลยทีเดียวค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ กับกิจกรรมใหม่ๆและเควสใหม่ของมามีค่ะ